สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านที่รับชมทางช่อง ssc-services.Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อเรื่อง ซึ่งวันนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำเครื่องมือ ทดสอบมอเตอร์แบบ DC นะผมขอประชาสัมพันธ์หน่อยนึง เรื่องเกี่ยวกับที่จะอบรมภายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกแปด เนี่ยนะครับนะเรียนเชิญนะครับ ยังมีที่นั่งอยู่อีก สาม ที่นั่งนะราคาเบาๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะเรียนเชิญครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็มาพูดถึงที่เราจะทำเครื่องมือนะครับ มีหลายท่าน นะอยากให้ผมเนี่ย เขียนวงจรให้หรือจดรายการอุปกรณ์เนี่ยที่จะทำแล้วก็วิธีทำผมก็เลยเอาโอกาสเนี่ยมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งวิดีโอตรงเนี้ยอาจจะมีถึง สามถึงสี่ ตอนนะเรียงตามลำดับความยากง่ายนะในการทำนะ และที่ ที่สำคัญหรือที่ดีไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราจะเอามาทำเนี่ยก็คือบอร์ดที่เรามีอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านเป็นช่างที่ซ่อมนะครับ หรือซ่อมแอร์อะไรพวกนี้ท่านอาจจะมีบอร์ด บอร์ดที่เราพูดถึงก็คือบอร์ด power supply นะครับนะเราต้องดูด้วยนะครับ อย่างเช่นนี้ที่ผมจะยกตัวอย่าง สาม ตัวอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือบอร์ดนะบอร์ดที่เป็นแบบ buck converter นึกออกใช่ไหมคลิปที่แล้วเราพูดถึงไปแล้วนะครับว่า isolate กับ non isolate เนี่ยคืออะไร buck inverter ก็คือแบบ non isolate ซึ่งแบบเนี้ยดีมากครับนะเพราะว่า ground เนี่ยมันต่อถึงกันนะต่อถึงกันหมดนะไม่เหมือนกับ isolate ที่ ground มันแยกนะก็คือแบบนี้ นะก็คือมีแยกกาวร้อนกาวเย็นออกจากกันนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ ไม่ไม่มายเกี่ยวกับเรื่อง หรือไม่แคร์เกี่ยวกับเรื่องของกล่องที่ใช้เนี่ยคือทำไว้ใช้ประจำโต๊ะอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้บอร์ดแบบไหนก็ได้นะแต่ท่านอยากจะให้มันเล็กกระทัดรัดหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันใส่กล่องเล็กเล็กๆได้แบบเนี้ย เราก็ควรจะไปซื้อบอร์ดจีนนะครับนะ ซื้อบอร์ดหรือเลือกบอร์ดที่ใช้งานที่เราเอามาทำเครื่อง test เนี่ยเลือกแบบไหน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกแบบไหนเรามาดูพื้นฐานของเจ้ามอเตอร์ DC กันก่อนนะครับ มอเตอร์ DC แยกออกนะครับ มอเตอร์ DC ก็คือมอเตอร์ที่มีซ็อกเก็ตเดียว ห้า สาย ส่วนมอเตอร์ AC นั่นคือมอเตอร์ที่มีสองซ็อกเก็ตซ็อกเก็ตใหญ่ สาม สายซ็อกเก็ตเล็ก สาม สาย แยกออกนะครับนะวันหลังก็จะทำชุดทดสอบเจ้ามอเตอร์แบบ AC นี้ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าไอ้เจ้า เจ้ามอเตอร์เนี่ย DC เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างในสายห้าเส้น เราจะเห็นว่ามีสายอยู่ห้าสีห้าเส้นนะครับถ้าไล่จากขวาไปซ้ายนะ จริงๆผมควรจะให้จากซ้ายไปขวาจริงๆขวาไปซ้ายดีกว่านะก็เริ่มจากสีแดงแล้วก็มาดำแล้วก็มาขาวเหลืองน้ำเงินนะครับแต่ควรพึงระวังแล้วก็ระลึกให้ดีนะครับว่าไอ้สายเนี่ยจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้สีแบบนี้ แต่ในบางลูกเขาก็อาจจะเอาสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยซึ่งเป็นสองเส้นสุดท้ายเนี่ยสลับกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูที่บอร์ดนะครับที่ซ็อกเก็ตคุณถอดออกมาเนี่ยว่าไอ้เหลืองเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเป็นสายปรับ speed หรือเปล่านะครับหรือสีน้ำเงินเนี่ยบอกว่าเป็นสาย feedback หรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องรบกวนนะครับกลับไปดูในวิดีโอชุดเก่าๆที่ทำไว้นะทำไว้ละเอียดนะเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วนะครับว่าสายมอเตอร์ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ห้าสายนะครับในซ็อกเก็ตเดียวซึ่งไล่ตั้งแต่แดงดำขาวเหลืองแล้วก็น้ำเงินนะถ้าเป็นของไดกินก็จะอีกสีหนึ่งนะครับแต่ว่าไล่ตามนี้หรือไม่ก็ไปดูเอาที่ซ็อกเก็ตนะครับว่าตรงไหนเป็นอะไร การทดสอบมอเตอร์ DC เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะเราลองมาทบทวนกันหน่อยนะครับอย่าเพิ่งหาว่าผมพูดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจมาศึกษากันก่อนตรงนี้ก่อนที่จะลงมือนะสีแดงนั่นหมายถึงไฟสามร้อยโวลต์ DC นะครับมาจากไฟสามร้อยนั่นแหละนะครับถ้าใครอบรมเนี่ยก็จะรู้ครับว่ามันมาจากไหนนะครับจากนั้นถัดออกมาเห็นไหมครับเขาจะเว้นช่วงไว้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เป็นสีดำนั่นคือกราวกราวร่วมนะครับนะฮะจากนั้นก็เป็นสีขาวนั่นคือไฟเลี้ยงสิบห้าโวลต์ DC คือเลี้ยงภายในบอร์ดอย่าลืมนะครับว่ามอเตอร์ DC มีบอร์ดนะครับแล้วก็หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นวงจรอินเวอร์เตอร์เล็กๆซึ่งอยู่ในมอเตอร์ DC ตัวนี้นะครับจากนั้นก็เป็นสายสีเหลืองนั่นคือสายปรับ speed ที่เราเรียกว่า วี เอส ดี นะครับซึ่งปรับไฟตั้งแต่ศูนย์ถึงหกหรือถึงเจ็ดโวลต์แล้วแต่นะครับจากนั้นเส้นสุดท้ายจากนั้นนะครับเส้นสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินนะเส้นนี้คือ เอฟ จี นะหรือ feedback นะคือเวลามันหมุนแล้วเนี่ยมันต้องมีสัญญาณ feedback กลับออกมานะหรือ เอฟ จี ที่เราเรียกว่า Frequency Generator นะครับเส้นนี้จะมีสัญญาณออกมาโอเคนะครับองค์ประกอบหลักมีอยู่สามอย่างคือไฟสามร้อยไฟสิบห้าไฟปรับ speed โอเคนะครับนะซึ่งมันคล้ายๆหลักของอินเวอร์เตอร์ถ้าท่านยังจำกันได้นะครับคราวนี้ เราจะเลือกบอร์ดยังไงนะครับ ถ้าเกิด ก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่ง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเริ่มจากบอร์ดที่เราได้มาก็คือเป็นแบบ non isolate หรือไม่มีหม้อแปลง ไม่มีหม้อแปลงแยกนะครับ ระหว่างกาวร้อนกาวเย็น เหมือนตัวเนี้ย ที่เราเคยเห็นไปในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ภาคจ่ายไฟที่ใช้ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับนะตัวเป็น ไอ ซี สำเร็จรูปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของบอร์ดแบบนี้ก็คือ ground เนี่ยเขาต่อไว้ถึงกันอยู่แล้วนะเป็น ground เดียวกันหมดเลยนะมันต่างกับบอร์ดที่เป็นแบบแบบ isolate นั่นคือมีหม้อแปลงนะอย่างเงี้ยอย่างบอร์ดเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งมีหม้อแปลง แล้วมันแยก ground เห็นไหมครับเนี่ยมันแยก ground ออกจากกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเชื่อม ground ของของทางเข้าของหม้อแปลงกับทางออกหม้อแปลงเนี่ยเข้าด้วยกัน หรือเชื่อมกาวร้อนกับกาวเย็นเข้าด้วยกันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเน้น เน้นของที่เรามี หรือถ้าคุณจะง่ายๆผมก็ไปซื้อบอร์ดเอานะครับ แต่บอร์ดที่คุณเลือกใช้หรือที่ซื้อมาเนี่ยต้องมีสามอย่างอย่างที่บอกไปแล้ว นั่นก็คือไฟสามร้อย ไฟสิบห้า และห้าโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปแรกเราก็จะมาลองต่อนะครับ ลองต่อของอ่าที่เป็น เป็นอ่า non isolate หรือเป็น buck converter นะครับนะว่าต่อยังไงจริงๆตัวเนี้ยมันต่อง่ายแล้วครับ มีทั้งสามร้อย นะครับ มีทั้งสิบห้า แล้วก็มีห้าโวลต์ โอเคนะครับ คราวนี้อุปกรณ์ที่เราจะเพิ่มเติมน่ะมีอะไร การทำชุดเครื่องมือตรงนี้มันสำคัญตรงไหนนะครับสามร้อยก็สำคัญนะสิบห้าก็สำคัญ แล้วก็ไฟที่ปรับ speed ก็สำคัญ แต่ที่สำคัญก็คือตรงไฟปรับ speed นี่แหละ ว่าเราจะเอาไฟที่ไหนนะครับ มาปรับตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าหรือหกโวลต์นะฮะ ดี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มนะ นั่นก็คือเกือกม้าตัวหนึ่ง นะ ถ้าท่านมีบอร์ดแล้วนะ หรือถ้าท่านยังไม่มี ท่านก็ไปซื้อบอร์ดมานะครับ แล้วก็ซื้ออาเกือกม้าตัวนี้ สิบ เค นะครับ สามขา เห็นไหมครับนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวงจรกันว่าเราจะต่อกันยังไง เดี๋ยวเรามาต่อกันสดๆนะฮะ ว่าต่อแล้วเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมในขั้นตอนแรกเนี่ย โดยการใช้บอร์ดแบบ Buck Converter แบบ Non Isolate ซึ่งไม่มีหม้อแปลงครับ มีแต่ขดลวดนะ ผมพยายามย้ำไปย้ำมาเพื่อให้ท่านได้ ฟังบ่อยๆแล้วจะเข้าใจได้นะครับ โอเค เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็มาลองดูนะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมอีกก็คือเราต้องมี แอล อี ดี นะครับ เพื่อที่จะเอามาต่อตรง เอฟ จี หรือ Frequency Gen เนี่ย เพื่อให้ แอล อี ดี มันกระพริบนะ โดยต่อกับ อาร์ หนึ่ง เค นะ เพราะนั้นรู้แล้วนะครับว่า สาม อย่างส่วนกล่องอะไรพวกนี้เราก็ไป ไปทักใช้ทักษะหรืออะไรเนี่ยจัดการเอาเอง จะใส่กล่องจะเปลือยจะอะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราจะอีกนิดนึงนะ เวลาเราจะเสียบไปในซ็อกเก็ตเนี่ยใช่ไหม เราก็ต้องมี หัวเสียบ แบบเนี้ยนะครับ หรือท่านจะใช้อะไรก็ได้ แล้วแต่ท่านจะประยุกต์เอานะ แต่ใช้แบบนี้ก็สะดวกดี เพราะมีหลายสีนะ ถุงหนึ่งก็ ยี่สิบ บาทเองนะครับ เนี่ยมีตั้งหลายตัวหลายสีให้เลือกใช้ โอเคนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ สามสี่ อย่างนะ ทวนนิดนึงนะครับ ก็มีเกือกม้า สิบ เค ตัวหนึ่ง อาร์ หนึ่ง เค ตัวหนึ่ง แอล อี ดี แล้วแต่เลยครับ อยากได้สีอะไรตัวหนึ่ง แล้วก็สาย นะครับ สายแบบเนี้ย สายหัวเสียบที่เป็นพินที่เสียบ ส่วนใหญ่ไปเสียบในไอ้บอร์ดที่เราทดลองอะไรแบบนั้นน่ะนะครับ โอเคนะ ในขั้นต้นก็ มีเท่านี้ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันว่า ต่อแล้วเนี่ย มันใช้ เป็นเครื่องมือที่ปรับ เจ้ามาทดสอบมอเตอร์ได้จริงหรือไม่นะครับนะเรามาทำกันสดๆ